คณะนิเทศศาสตร์จุฬาภูมิใจเสนอ ละครเวทีประจำปี 2553
มันถึงเวลาแล้ว ฉันให้เวลาแกอีก5 วัน เก็บของ แล้วไสหัวไปจากที่นี่ซะ
The Finale โรงละครความรักนักประพันธ์ เริ่มแสดง 27 สิงหาคม ณ หอประชุมใหญ่จุฬา ซื้อบัตรได้ที่คณะนิเทศศาสตร์จุฬาและจามจุรีสแควร์